ดูดวงชาวราศีเมษ นะครับพ้นวันที่เก้าสิงหาคม ผู้มีบุญรู้จิตคนนะผมตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง The Fool ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีบุญกุศลวาสนาส่งผลหนุนนำนะผมรู้จิตใจนะปัญหาต่างๆนะเพียงมองหน้าก็รู้แล้ว ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถ้าท่านรู้ว่ามีจิตใจนะผมเป็นดังเขาเรียกว่าดังปีศาจหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีหมอซันก็จะแนะนำ นะผมให้ท่านพบครับไพรีพินาศ ครับศัตรูหมู่มารพังพินาศเคยได้ยินไหมครับไพรีพินาศโบราณโบราณก็เชื่องั้นให้พบติดตัวศัตรูพินาศไม่ได้ไปแช่งเขานะครับผมก็ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น ครับสองร้อยห้าสิบบาทพระเก่านะจ๊ะ นะจ๊ะของแท้นะจ๊ะครับผมแล้วก็พบเหรียญพระปางปราบมารปางปราบมารสองร้อยห้าสิบบาทครับผมปางปราบมารคืออะไรมารมันชอบกระซิบข้างหูเคยเจอไหมครับเดินอยู่ขึ้นเดินบนอยู่บนห้างมองลงไปกระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลยเคยเจอไหมมันมาทางจิตพวกนี้มาทางจิตครับผมน่าจะไปคิดว่ามันจะโผล่มาให้ท่านกลัวมันไม่ใช่อย่างนั้นพวกนี้มันมองไม่เห็นมันถึงน่ากลัว ครับผม <laughs> ถ้ามองเห็นแล้วไม่น่ากลัวเราก็มาต่อยกันได้ มันมันมันมองไม่เห็นนะเนี่ยมันสิ่งที่มันน่ากลัวคือมองไม่เห็นอยู่ดีๆก็ป่วยอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ นะครับผมอยู่ดีๆบอกคนนี้ตกลงมาเองอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเรียกมารผมกระซิบข้างหูบางทีจิตเราไม่ได้คิดหรอกมันนะคิดเพราะฉะนั้นเขาจึงพบบอกว่าให้พบพระปางปราบมาร ปางปราบมาร ครับผมหรือบางคนเรียกปางสะดุ้งมารหรือบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีดวงชะตานี้เป็นยังไงมาดูกันตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษนะถือว่าเป็นเรื่องดี นะผมดวงชะตานี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามุ่งตรงไปสุดขอบฟ้าไกลนะผมข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะผมมุ่งตรงไปสุดขอบฟ้าไกล เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับการส่งมอบถ้วยทองพระราชินีส่งมอบเหรียญทองนะผมนั่งอยู่บนบัลลังก์ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้เป็นผู้มีบุญไหมผู้มีบุญครับ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมแต่สิ่งต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็น ยังรู้จิตใจคนเพียงแค่มองคนนี้ไม่ดี คนนี้ดีไอ้คนนี้รักเรา คนนี้ไม่รักเราอ๋อขนาดสุนัขยังรู้เลยนะผมเราเดินเข้าไปในสุนัขเลียขาเนี่ยรักเรา นะครับผมงั้นเดินเข้าไปโดนกัดเลยเห่าใส่ด้วยไอ้นี่ไม่รักเรา ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ sixth sense ของท่านมีผู้มีบุญกุศลวาสนายิ่งมีเยอะ นะครับผมมีลางสัมผัสบอกบอกเหตุพิเศษการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้จะได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าเห็นไหมครับเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิ่ง เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาหรือนับเรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆที่ตามท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ครับตามท่านมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วตามมาตั้งแต่อดีตชาติหมอซันก็จะบอกถามเขาดิ สมบัติฝังไว้ตรงไหน ฝังไว้ตรงไหนบางคนมันมีสมบัติจริงๆนะมันเป็นเรื่องเล่านะครับท่านลองไปเปิด search หาข้อมูลดูสิบางคนจำอดีตชาติฉันฝังสมบัติไว้ตรงนี้ ครับชาติก่อนนะปลูกข้าวปลูกสวนไร่นาแล้วเงินทองมันต้องเอาไปฝังเอาไว้ ครับผมไม่งั้นโดนขโมยกับโจรปล้น ขุดขึ้นมานะออกข่าวหน้าหนึ่งมีนะครับไปฟังดู ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายไหมครับสิบถ้วยบังเกิดแล้วเขาเรียกว่ามาทุกทิศทุกทางเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้เจอนะผมได้เจอเขาเรียกว่า partner ที่ดีได้เจอคนที่เข้ามาสนับสนุนนะคุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา รับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันนะผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะหมอซันส่งคลิปคลิปไพ่นะนั่นหนึ่งคำถาม ครับคลิปไพ่จะได้เห็นไพ่ไงคำถามมันต้องเห็นไพ่ เราไม่เห็นหน้าหมอซันแต่ถ้าท่านจะเห็นหน้าหมอซันก็ดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักโดยรวมอาจารย์นะวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากย้ำก่อนนะเป็นความลับของลูกดวงเนี่ยแล้วบางคนกลัว อาจารย์ส่วนตัวจริงป่ะเนี่ยแล้วอาจารย์ส่งคลิปให้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องมันไฟล์มันใหญ่แล้วหมอซันก็ต้องใช้ YouTube แต่ว่ามันเป็นส่วนตัวส่งให้กับท่านดูคนเดียว นะผมนะหมอซันจะให้คนอื่นดูได้ไงไม่มีใครดูหรอก นะผมนะแล้วเสียชื่อเสียงด้วยไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำนะครับผมท่านดูคนเดียวมันเป็นข้อมูลของท่านคนเดียวนะหมอซันดูให้ท่านการงานการเงินความรักสี่นาทีสี่ร้อย แปดนาทีแปดร้อยส่งคลิปให้ครับเห็นหน้าหมอซันแบบนี้ส่งคลิปให้ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นรับลื่นไปไม่ได้เลยท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาครับของท่านต่อกันยาวๆครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ราวกับกิ่งไผ่ที่โค้งงามใต้สายลมแรง แต่ไม่หัก เพราะความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งอิงในเป็นช่วงเวลาที่จะทดสอบความสามารถในการปรับตัวของคุณ แต่เชื่อมั่นเถอะว่าคุณจะผ่านไปได้อย่างสวยงามพลังดาวเคราะห์ในเดือนนี้จะส่งผลให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉง และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งท้าทายใหม่ๆ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้ความรีบร้อน และความหุนหันพลันแล่นนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่รอบคอบ ด้านการงาน โอกาสทองที่รอคอย ในด้านการงานเดือนนี้ ชาวราศีเมษจะได้พบกับโอกาสทองที่รอคอยมานาน ราวกับนักเดินทางที่เดินผ่านป่าทึบมานาน และในที่สุดก็เจอทางแยกที่นำไปสู่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้สำหรับพนักงานประจำ คุณอาจได้รับการเสนอตำแหน่งใหม่ หรือโครงการสำคัญที่จะช่วยยกระดับประสบการณ์และทักษะของคุณ เหมือนกับช่างแกะสลักที่ได้รับหินอ่อนก้อนใหม่ ที่มีคุณภาพเยี่ยม พร้อมที่จะสร้างผลงานชิ้นเอกออกมา อย่าลังเลที่จะรับความท้าทายนี้ แม้ว่าจะดูน่ากลัวในตอนแรก หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายเครือข่ายและหาลูกค้าใหม่ ความมั่นใจและเสน่ห์ธรรมชาติของราศีเมษจะเป็นอาวุธลับ ที่ช่วยให้คุณสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้อย่างง่ายดายเหมือนนักขายที่มีของดีแต่ขายไม่ออกมานาน จู่ๆก็พบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในการนำเสนอที่ทำให้ลูกค้าหลงไหล อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นเกินไปทำให้คุณรับงานมากเกินความสามารถ หรือสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ การบริหารเวลาและกำหนดลำดับความสำคัญจะเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จ ลองนึกภาพการเป็นเชฟที่เก่งกาจแต่หากรับออเดอร์มากเกินไป อาหารทุกจานอาจไม่ได้คุณภาพตามที่ควรจะเป็น การทำงานเป็นทีมในเดือนนี้จะราบรื่นมากขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองสามารถเป็นผู้นำที่ดี และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมงาน เหมือนประภาคารที่ส่องแสงนำทางเรือในยามมืดมิดทำให้ทุกคนมองเห็นเป้าหมายและทิศทางได้ชัดเจนมากขึ้น ด้านการเงินความมั่นคงที่เพิ่มขึ้น เรื่องการเงินในเดือนนี้จะดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนต้นไผ่ที่เติบโตแต่ละวันไม่เด่นชัดในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ รายได้อาจเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา หรือจากโอกาสใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในด้านการงานสำหรับการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาหาข้อมูลและวางแผนระยะยาว แต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความหุนหันพลันแล่นทำให้ตัดสินใจลงทุนโดยไม่ได้วิเคราะห์อย่างรอบคอบ เหมือนนักเดินทางที่เจอสายน้ำใส ต้องทดสอบก่อนว่าดื่มได้หรือเปล่า ก่อนจะยกขึ้นดื่มอย่างใจลอย การออมเงินในเดือนนี้จะง่ายขึ้น เพราะคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงินระยะยาว ราวกับนักปีนเขาที่มองเห็นยอดเขาแล้ว และรู้ว่าต้องเก็บพลังงานอย่างไรให้พอเพียงสำหรับการเดินทางต่อไป ลองตั้งเป้าการออมที่ชัดเจน เช่น การออมเพื่อซื้อของที่ต้องการมานาน หรือเพื่อเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปีหนี้สินที่มีอยู่จะมีแนวโน้มจะลดลงได้ หากคุณวางแผนและมีระเบียบวินัยในการจ่าย อย่าปล่อยให้ความอยากได้อยากมีในช่วงที่รายได้เพิ่มขึ้นทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เหมือนเกษตรกรที่ได้ผลผลิตดี ต้องรู้จักเก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับฤดูหน้า อย่างไรก็ตาม หากมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น อย่าตื่นตระหนก เพราะเดือนนี้คุณจะมีทางออกหรือความช่วยเหลือจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เหมือนนักเดินป่าที่หลงทางแต่เจอกระท่อมเล็กๆ ที่ให้ที่พักอาศัยในยามจำเป็น ความรัก ความโรแมนติกที่เบ่งบานสำหรับคนโสดสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรัก เหมือนสวนดอกไม้ที่เริ่มออกดอกในฤดูใบไม้ผลิ เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอมที่ดึงดูดผีเสื้อและผึ้งให้บินมาหา เสน่ห์และความมั่นใจของคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ราวกับนักดนตรีที่ไปแสดงในสถานที่ใหม่ และพบว่ามีคนฟังที่เข้าใจเรื่องดนตรี และชื่นชอบดนตรีของเขาอย่างแท้จริง อย่าลืมที่จะเปิดใจและให้โอกาสคนที่อาจจะไม่ใช่ไทป์ที่คุณเคยคิด เพราะบางครั้งความรักที่แท้จริงมาในรูปแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เหมือนคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นแต่ไปดูหนังรักโรแมนติก กลับพบว่าตัวเองชอบมากกว่าที่คิด การสื่อสารของคุณในเดือนนี้จะเป็นธรรมชาติและน่าเย้ายันมากขึ้น คุณจะรู้ว่าควรพูดอะไร ควรทำอย่างไรเพื่อที่คนที่สนใจรู้สึกถูกใจ และอยากรู้จักคุณมากขึ้น แต่ระวังอย่าให้ความมั่นใจเกินไป กลายเป็นความหยิ่งยโส เพราะอาจทำให้คนที่มีใจให้รู้สึกไม่สบายใจ สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูความรักและสร้างความใกล้ชิดกันมากขึ้น เหมือนสวนดอกไม้ที่ได้รับการดูแลอย่างดี หลังจากผ่านฤดูหนาวมา ดอกไม้เริ่มผลิใบอ่อนและดอกตูมใหม่ ความเข้าใจกันจะเพิ่มขึ้น คุณและคู่ครองจะพบว่าตัวเองสามารถคุยกันได้ลึกซึ้งมากขึ้น และเปิดใจเล่าเรื่องที่เคยปิดบังหรือไม่กล้าพูด เหมือนเพื่อนสนิทสองคนที่นั่งริมชายหาดในยามพระอาทิตย์ตก แบ่งปันความคิดและความรู้สึกอย่างจริงใจ อาจมีแผนการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทั้งคู่ไม่เคยลองทำมาก่อน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มสีสันและความสนุกสนานให้กับความสัมพันธ์ ราวกับนักวาดที่สีใหม่ลงบนผืนผ้าทำให้ภาพเก่าๆกลายเป็นงานอาร์ตศิลปะที่สวยงามและมีชีวิตชีวามากขึ้น หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการไขปมและแก้ไขกัน ความจริงใจและความพร้อมที่จะรับฟังของทั้งสองฝ่าย จะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ เหมือนการซ่อมสะพานที่ชำรุดต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบ แต่เมื่อเสร็จแล้วจะแข็งแรงและทนทานกว่า คำแนะนำพิเศษ เดือนนี้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและจิตใจ การออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีพลังงานเพียงพอสำหรับความท้าทายที่รอคอยอยู่ และการทำสมาธิหรือฝึกลมหายใจ จะช่วยให้จิตใจสงบและตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมที่จะใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง เพราะความรักและกำลังใจจากคนใกล้ชิด จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ได้ยินเสียงเชียร์จากคนข้างทางทำให้มีกำลังใจวิ่งต่อไปแม้ว่าจะเหนื่อยล้า สุดท้ายนี้จงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถที่คุณมี เพราะเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวอุณหโมทส่งแสงให้กับชาวราศีเมษทำให้ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสกลายเป็นทองคำเหมือนเทพธิดาแห่งโชคลาภที่ประทานพรให้กับผู้ที่ทำดี และมีใจเด็ดเดี่ยว
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้า เหมือนกับใบไม้ที่เริ่มผลิใบใหม่หลังจากฤดูแล้ง ท่านจะพบว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านการงานก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสำหรับชาวราศีเมษ พลังงานของท่านจะเปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชาต่างมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของท่าน ในช่วงต้นเดือน ท่านจะได้รับโอกาสในการนำเสนอไอเดียหรือโครงการใหม่ๆที่คิดค้นมานาน เหมือนกับนักประดิษฐ์ที่ได้เปิดเผยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเอกของตนต่อสายตาชาวโลก ความคิดสร้างสรรค์และแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ท่านนำเสนอ จะได้รับการตอบรับอย่างดี และอาจนำไปสู่การได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นทีม ท่านจะกลายเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ความสามารถในการประสานงานและการสื่อสารของท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้งานที่ดูยากและซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่ายในมือของท่าน ตัวอย่างเช่น หากท่านทำงานในสายการตลาด อาจจะได้รับโอกาสในการนำแคมเปญใหม่ที่จะสร้างผลกระทบอย่างมากต่อบริษัท หรือหากท่านทำงานด้านเทคโนโลยี อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลระบบใหม่ ที่จะปฏิวัติวิธีการทำงานของทั้งองค์กร อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังเรื่องการรีบเร่งเกินไป ความกระตือรือร้นที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อผลงานโดยรวม ควรใช้เวลาในการวางแผนและตรวจสอบรายละเอียดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ด้านการเงิน ฟื้นตัวและเติบโตอย่างมั่นคง ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ จะเป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจ เหมือนกับต้นไม้ที่เริ่มออกดอกติดผล หลังจากได้รับการดูแลอย่างดี รายได้จากงานหลักจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และอาจมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากการทำงานโครงการเสริม หรือการลงทุนที่เคยทำไว้ เหมือนกับเกษตรกรที่หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ก็มีเงินทุนเพียงพอที่จะเตรียมตัวสำหรับฤดูการปลูกครั้งต่อไป โอกาสในการหารายได้เสริมจะเปิดกว้างมากขึ้น อาจจะเป็นการได้รับข้อเสนอในการทำงานพิเศษช่วงสุดสัปดาห์ หรือการมีโอกาสขายสินค้าหรือบริการที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่น หากท่านเก่งด้านการถ่ายภาพ อาจได้รับงานถ่ายภาพงานแต่งงานหรืองานอีเวนต์ต่างๆ หรือหากท่านมีทักษะการทำอาหาร อาจมีโอกาสเปิดร้านอาหารออนไลน์ หรือรับจ้างทำอาหารสำหรับงานเลี้ยงเล็กๆ การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่ความมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนสูง หุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีเสถียรภาพ หรือกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงปานกลางจะเป็นตัวเลือกที่ดี หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเล่นการเงินแบบเสี่ยงโชค อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการซื้อของที่ไม่จำเป็นเพื่อแสดงสถานะ ควรมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและยึดหลักความพอเพียง ความรัก บทใหม่แห่งความสุขกำลังเริ่มต้น สำหรับคนโสด ประตูแห่งความรักกำลังเปิดกว้าง ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ เหมือนกับดวงดาวที่เรียงตัวในองศาที่เหมาะสมทำให้ความรักที่รอคอยมานานกำลังจะเข้ามาในชีวิต ในช่วงต้นเดือน ท่านจะรู้สึกมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รอยยิ้มของท่านจะดูสดใสและน่าดึงดูดมากกว่าปกติทำให้คนรอบข้างมองท่านด้วยสายตาที่แปลกใหม่ บุคลิกของท่านจะเปล่งประกายเหมือนเพชรเม็ดงามที่เพิ่งได้รับการเจียระไน ความเก่งกาจในการงานและความมั่นใจในตัวเอง จะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลัง โอกาสในการพบรักแท้จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการพบกันในงานสังสรรค์ของเพื่อนร่วมงาน การเข้าร่วมคอร์สเรียนใหม่ หรือแม้แต่การพบกันโดยบังเอิญในร้านกาแฟที่ท่านเป็นประจำ ตัวอย่างเช่น ท่านอาจไปซื้อหนังสือในร้านหนังสือเก่าแก่ และพบว่าคนที่ยืนอ่านหนังสือข้างๆกับท่านนั้น มีความสนใจในหนังสือประเภทเดียวกัน การสนทนาเล็กๆน้อยๆเรื่องหนังสืออาจพัฒนาเป็นการนัดพบกันในครั้งต่อไป สำหรับการรักทางออนไลน์ ท่านจะพบว่าการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันหาคู่จะราบรื่นและสนุกสนานมากขึ้น คนที่ท่านคุยด้วยจะมีความจริงใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการหาความรัก ไม่ใช่แค่การเล่นๆหรือผ่านเวลา อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังเรื่องการรีบเร่งในความสัมพันธ์ ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างถ่องแท้ก่อน ที่จะตัดสินใจก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง อย่าปล่อยให้ความกระตือรือร้นของตัวเองทำให้มองข้ามสัญญาณเตือนที่สำคัญ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์เข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่เริ่มแผ่กิ่งก้านออกไปอย่างงดงาม ความรักของทั้งสองคนจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นผ่านการผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ในช่วงต้นเดือน ท่านจะรู้สึกอยากอยู่ร่วมกับคู่ครองมากขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความหมาย เช่นการทำอาหารด้วยกัน การไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ร่วมกัน ตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะชวนคู่ครองไปเรียนเต้นรำ เรียนทำขนมเค้ก หรือไปเดินป่าในสวนสาธารณะที่ไม่เคยไปมาก่อน ความเข้าใจในเรื่องเป้าหมายชีวิตจะชัดเจนมากขึ้น การวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออม การลงทุน หรือแม้แต่การมีลูก จะเป็นหัวข้อที่ท่านทั้งสองพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์ ไม่ใช่การเถียงกันหรือการบังคับใจกัน สำหรับคู่รักที่เคยมีปัญหาหรือข้อขัดแย้งกัน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการไขปมและสร้างความเข้าใจกันใหม่ การสื่อสารจะราบรื่นมากขึ้น และท่านจะพบว่าคู่ครองเริ่มเข้าใจมุมมองของท่านมากขึ้น เหมือนกับที่เมฆหมอกที่บดบังภูเขาค่อยๆจางหายไปทำให้เห็นความงดงามของภูเขาที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม ท่านควรหลีกเลี่ยงการเป็นฝ่ายควบคุม หรือเป็นฝ่ายตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียวในเรื่องสำคัญ ให้โอกาสคู่ครองได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ความสมดุลในความสัมพันธ์จะทำให้ความรักของท่านทั้งสองแข็งแกร่งและยั่งยืนมากขึ้น สรุป เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับชาวราศีเมษ ทุกด้านของชีวิตจะเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับเรือใบที่ได้ลมหลังพาให้แล่นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมั่นคง ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความมั่นคงทางการเงิน และความสุขในชีวิตรักจะมาพร้อมกันในเดือนนี้ สิ่งที่ท่านควรจำไว้คือ การใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด อย่าให้ความกระตือรือร้นทำให้ท่านลืมดูรายละเอียดที่สำคัญ และอย่าลืมแบ่งปันความสุขที่ได้รับกับคนรอบข้าง เพราะความสุขที่แบ่งปันจะกลับมาหาท่านในรูปแบบที่งดงามกว่าเดิม
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ พลังงานโดยรวมของเดือนนี้ ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะได้รับพลังงานที่แข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ราวกับนักรบที่กำลังเตรียมตัวสู่สมรภูมิใหม่ อุปนิสัยความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของคุณจะเด่นชัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงอันแรงกล้าผ่านเมฆหมอกในยามเช้า คุณจะพบว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มากกว่าปกติ อย่างไรก็ตาม พลังงานที่รุนแรงนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะอาจทำให้คุณตัดสินใจเร็วเกินไป หรือขาดความอดทน เปรียบเสมือนไฟที่ลุกโชนได้ทั้งให้ความอบอุ่น และเผาผลาญ ความสำคัญคือการหาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้นกับความรอบคอบ ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้เปรียบเสมือนดาวดวงหนึ่งที่กำลังขึ้นสู่จุดสูงสุดในฟากฟ้า ความสามารถในการเป็นผู้นำและการแก้ปัญหาของคุณ จะโดดเด่นเป็นพิเศษ หากคุณทำงานในทีม คุณอาจพบว่าเพื่อนร่วมงาน เริ่มมองหาคำแนะนำจากคุณมากขึ้น เหมือนกับเข็มทิศที่ชี้ทิศทางให้นักเดินทาง สำหรับชาวราศีเมษที่ทำงานประจำ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเสนอโครงการใหม่ หรือแสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพของคุณได้ชัดเจนขึ้น ราวกับเพชรที่ถูกเจียระไนจนเปล่งประกายระยิบระยับ แต่ระวังอย่าให้ความมั่นใจเกินขอบเขต กลายเป็นความยิ่งโยโอโส หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาบริการใหม่ ความกล้าหาญตามธรรมชาติของราศีเมษจะช่วยให้คุณกล้าเสี่ยงในสิ่งที่อาจส่งผลดีในระยะยาว เปรียบเสมือนนักสำรวจที่กล้าแล่นเรือไปยังดินแดนที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องระวังคือความเร่งรีบ อาจมีโอกาสที่คุณต้องการคว้าไว้ทันที แต่การวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจจะช่วยให้ผลลัพธ์ดีกว่า ตัวอย่างเช่น หากมีใครเสนองานที่ดูน่าสนใจมาก อย่าตอบตกลงทันที ให้เวลาตัวเองอย่างน้อยหนึ่งวัน เพื่อพิจารณารายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆ ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องการเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนแม่น้ำที่กำลังไหลแรง บางครั้งก็เชี่ยวกราด บางครั้งก็สงบนิ่ง รายได้หลักของคุณมีแนวโน้มที่มั่นคง และอาจมีรายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเข้ามา เหมือนกับการค้นพบเหรียญทองในสวนหลังบ้าน สำหรับการลงทุน ความกล้าหาญของราศีเมษจะเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน คุณอาจมองเห็นโอกาสในการลงทุนที่คนอื่นมองข้าม แต่ต้องระวังอย่าให้ความมั่นใจเกินขอบเขตนำไปสู่การเสี่ยงมากเกินไป ควรหาข้อมูลและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญ หากคุณกำลังวางแผนซื้อของใช้ราคาแพงหรือลงทุนในสิ่งที่มีมูลค่าสูง เช่น รถยนต์หรืออสังหาริมทรัพย์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาข้อมูล และเปรียบเทียบราคา แต่การตัดสินใจซื้อจริงควรรอให้ความรู้สึกเร่งรีบลดลงสักหน่อย การจัดการกับหนี้สินเป็นอีกเรื่องที่ควรให้ความสำคัญ หากมีหนี้ค้างอยู่ ความมุ่งมั่นของคุณในเดือนนี้จะช่วยให้สามารถวางแผนจ่ายคืนได้เป็นระบบ เปรียบเสมือนการปีนเขาที่สูงชัน ทีละก้าวจะนำไปสู่จุดสูงสุดได้ในที่สุด ความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้ ความรักจะเข้ามาราวกับลมหายใจฤดูใบไม้ผลิสดชื่นและเต็มไปด้วยความหวัง เสน่ห์ธรรมชาติและความมั่นใจของคุณจะดึงดูดความสนใจจากหลายฝ่าย เหมือนกับแมกเนตที่ดึงดูดเหล็ก อาจมีใครที่มองคุณอยู่แต่ไกลมานานแล้วกล้าเข้ามาแสดงตัวในเดือนนี้ หรือคุณอาจจะพบใครสักคนในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นในการประชุมทางธุรกิจ งานสังสรรค์ของเพื่อน หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณไปประจำ ความรักบางครั้งก็เกิดขึ้นเมื่อเราไม่คิดจะหามัน เหมือนกับดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งในที่ที่ไม่คาดคิด แต่อย่างไรก็ตามอุปนิสัยความเร่งรีบของราศีเมษอาจทำให้คุณต้องการรู้ผลลัพธ์ทันที หากมีใครที่สนใจ อย่าเร่งรีบกดดันให้เขาตัดสินใจ หรือแสดงความรู้สึกกลับมาทันที ให้เวลาแก่ความสัมพันธ์ได้พัฒนาตามธรรมชาติ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องให้น้ำและแสงแดดอย่างสม่ำเสมอ หากคุณใช้แอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย โอกาสในการพบใครที่น่าสนใจจะเพิ่มขึ้น แต่ควรระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นในการหาคู่ กลายเป็นความหมกมุ่น จำไว้ว่าความรักที่แท้จริง มักมาจากการที่เราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สำหรับการออกเดทในเดือนนี้ควรเลือกกิจกรรมที่ท้าทายและสนุกสนาน เช่นการปีนผา การเล่นเกมแข่งขัน หรือการเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆ เพราะจะช่วยให้คุณแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ ความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงของการทดสอบและการเติบโต เหมือนกับต้นไม้ที่ต้องผ่านพายุฝน เพื่อจะมีรากที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ความมั่นใจและพลังงานที่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ อาจทำให้คุณอยากเป็นฝ่ายนำในความสัมพันธ์มากขึ้น ซึ่งอาจเป็นสิ่งดีหากคู่ของคุณชื่นชอบความเป็นผู้นำของคุณ แต่หากเขาเป็นคนที่ต้องการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การไม่เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็น อาจสร้างความขัดแย้งได้ ความเร่งรีบตามธรรมชาติของราศีเมษอาจทำให้คุณอยากเห็นความก้าวหน้าในความสัมพันธ์เร็วกว่าที่คู่ของคุณพร้อม ตัวอย่างเช่น หากคุณคิดว่าจะย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน แต่งงานหรือมีลูก อย่าเร่งรีบกดดัน ให้เปิดพื้นที่สำหรับการสนทนาอย่างเปิดเผยและให้เวลาแก่กันและกันอีก ในด้านบวก พลังงานของเดือนนี้จะช่วยให้คุณมีความกล้าหาญในการแก้ปัญหาที่อาจกดดันไว้นานแล้ว หากมีเรื่องที่อยากคุยกับคู่ของคุณ แต่ไม่เคยหาโอกาส เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม แต่ควรเลือกการพูดที่สร้างสรรค์มากกว่าการโต้เถียง กิจกรรมที่ควรทำร่วมกันในเดือนนี้ รวมถึงการออกกำลังกายด้วยกัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน หรือการวางแผนการเดินทางในอนาคต เพราะจะช่วยเสริมสร้างพลังงานบวก และความผูกพันที่แข็งแรงขึ้น หากความสัมพันธ์ของคุณกำลังผ่านช่วงยากลำบาก เดือนนี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการฟื้นฟูและเริ่มต้นใหม่ ความมุ่งมั่นของราศีเมษจะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่ต้องจำไว้ว่าความสัมพันธ์ต้องการความพยายามจากทั้งสองฝ่าย คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเปรียบเสมือนการได้รับดาบที่คมกริบ ใช้อย่างถูกต้องก็จะตัดสิ่งกีดขวางได้ แต่ใช้อย่างไม่ระมัดระวังก็อาจบาดเจ็บ ในทุกด้านของชีวิตให้ความสำคัญกับการฟัง และการให้เวลาตัวเองในการคิดก่อนการกระทำความเร็วไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ ความแม่นยำและความยั่งยืนก็มีค่าไม่น้อยกว่ากัน อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจ พลังงานที่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ต้องการการปลดปล่อยออกมา การออกกำลังกาย การทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ จะช่วยคุณมีสมดุลที่ดี สุดท้ายจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการชนะคนอื่น แต่มาจากการเอาชนะตัวเองเมื่อวานนี้ ใช้พลังงานของเดือนนี้ในการพัฒนาตัวเอง และสร้างสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง